สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมรู้กันแล้วใช่ไหมคะว่าสนามเด็กเล่นเด็กจิ๋วพัง
โดนน้ำท่วมพื้นเจ๊งหมดเลยตอนนี้ระหว่างรอช่างมาซ่อมอยู่
ใช่ ค่ะ ใช่เด็กจิ๋วก็เลยพาซิลวาเนียนของเราเนี่ยนะคะหนีน้ำมา
หนีน้ำมา
นี่เห็นไหมคะจัดซะสวยเลยค่ะก็จะมีโรงละครบัลเล่ต์นะคะอุดหนัก
เอาไปจากไหน
โอ้ยภายในเวลาแป๊บเดียวเราสะสมได้เยอะนะแค
แล้วก็
ใช
มูล
่
นะคะเราก็จะมี บ้านเล็กบ้านใหญ่นะคะอันนี้เป็น city house ค่ะ
City House อันใหญ่และอันเล็กเรียกว่า Cozy Cottage
อันเล็กเรียกว่า cosy cottage ค่ะ
แล้วก็จะมีชุ
ใช่ค่ะ
ดรถบ้านรถแล้วก็
นี่รถบ้านเราจะสวยแล้วนะคะ
เท่านี้ยังไม่พอนะเท่าที่มีเนี่ยทั้งที่มีซิลวาเนียนส่งมาให้เราซื้อเองบางส่วนซิลวาเนียนยังไม่พอใจค่ะส่งมาให้อี
ส่งมาให้อี
ก
กดาดาดา
นี่ สวยมากอันนี้ทะแด
เป็นเหมือน
ไม่พอค่ะมีนี่อีกค่ะ
อ้าว
ฮะ
โหไปหยิบมาแล้วค่ะ
โหโห เยอะมากเลยค่ะ
ส่งมา 2 เซต
นี่
ขอบคุณ Sylvanian Thailand ด้วยค่ะ
ขอบคุณมากมากนะคะ Sylvanian Thailand
อันนี้จะเป็น
มีอะไรบ้างคะ
เยอะมากค่ะแล้วเราจะเก็บพอหรือเปล่านะคะ
<laughs> ยิ่งน้ำท่วมบ้านอันนี้เราเขียนว่าไอ้ไม่ใช่เขาชื่อว่า
ใช่ค่ะ
Sky Ride Adventure ก็คือเป็นเหมือน
สกายไลท์
เขาเรียกอะไรอ่ะ blimp อะบอลลูนใช่ไหมแล้วก็ขี่จักรยานปั่นแล้วมันก็จะลอยขึ้นไปอย่างเงี้ย
เด็กจะบอกว่ามันลอยได้จริงไหม
ไม่จริงหรอกค่ะ
ก็ในรูปนี้มันลอยได้จริงนะ
เขาแขวนเอาไว้มั้ง
มันเป็นภาพเพื่อการโฆษณาค่ะ
เป็นภาพกราฟิกสวยงามส่วนอันนี้เนี่ยกล่องใหญ่เนี่ยเขาเรียกว่า Starry Point Lighthouse Lighthouse ก็คือประภาคาร
Lighthouse แปลว่าไม่มีบ้านค่ะ
ไม่ใช่ Light ที่แบบว่าแสง Lighthouse มันจะแปลว่าประภาคารเหมือนที่แบบว่าประภาคารสูงๆที่อยู่ตรงที่ทะเลอ่ะ
นึกว่าแบบว่าไลเหมือนไลเมล็ด
Rising House อย่างเงี้ยเหรอตลกแล้ว
กล่องนี้ค่ะ
นี่เขาเขียนว่า this product is not a flying toy
เออ
บินไม่ได้นะลูกอ๋อเขาบอกว่า2เซตนี้นะคะทั้งเซต Lighthouse และอันเนี้ยเป็นชุดเขาเรียกว่า beach อะแบบ เซตที่ซีรีส์ที่ออกมาแบบไปเที่ยวทะเลอะไรแบบนี้
อืม
แต่เราไม่ได้มาเอามาเที่ยวทะเลนะคะ
เราจะเอามาทำอะไรคะ
เราจะเอามาบินไปเที่ยวในหมู่บ้านนี้ค่ะที่เด็กจิ๋วจัดไว้
อ๋อได้
มันบินไม่ได้หรอกค่ะแค่ตัวอันนี้มันยังเป็นพลาสติกเลยค่ะแข็งมาก
ก็ชัวร์ค่ะอันนี้อย่าลืมส่องดูตามร่องตามรูนะคะว่าเขามีอะไรมาหรือเปล่า นี่เป็นอุปกรณ์ปิกนิกอุปกรณ์ปิกนิกค่ะ
ตัวนะคะ มันหมดแล้วค่ะ
หมดแล้วเหรอ
ผมไม่ต้องประกอบประเกิบอะไรเนี่ยฮะมาทั้งก้อนเลยฮะ
ไม่ได้มันมาให้เลยค่ะ
เอ๊ะตรงสีส้มเป็นผ้าป่ะคะ
เป็นผ้า
เป็นผ้า
แล้วก็ข้างในเป็นพลาสติกค่ะ นี่ล้อมันหมุนได้แล้วก็เป็นพัดหมุนได้นะคะ นี่ที่ปั่นจักรยานหมุนได้ไหมไม่มีที่ปั่นนี่คะ
นี่เป็นชุดปิกนิกนะคะ ก็จะมีเดี๋ยวต้องแกะก่อนค่ะ
วิว วิวเย้ ไปเที่ยวที่หมู่บ้าน
ชุดปิกนิกก็มีครัวซองมีกล้วย
กล้วยมีแอปเปิ้ล
แอปเปิ้ล
มีนก
มีนกกินนกด้วยเหรอ แย่แล้วนกนี่คืออยู่ที่ไหนคะ
ไหนเนาะ
หลังที่นั่งอะลูก
นี่
มันมีที่เกาะไหมคะอ๋อมีที่เสียบ
มีที่เกาะ
หมุนได้ใบพัดทั้งหน้าและหลังหมุนได้
หน้าหลังหมุนได้อันนี้หมุนได้ไหมอันนี้ไม่ได
ไม่ได้เห้มือนเป็นที่ขับแล้วให้เด็กเบบีน้อยนั่งข้างหน้านะคะ
ทุกวันนี้มันจะมีบลิมแบบนี้แล้วก็ห้อยมันจะมีที่นั่งหรืออยู่ข้างในเนี้ยมียานขับอะบลิม
อืม
ที่เมืองนอกเขาชอบเอาไว้ลอยบนฟ้าโฆษณาแบบเช่นยาง
ใช่
อ๋อแล้วก็
รถยนต์หรือโฆษณาอะไรอย่างเงี้ย
ผูกเชือกกับอันเนี้ยแล้วก็ห้อยเป็นป้ายโฆษณาแล้วก็ล่างมายาวๆ
ไม่แต่ห้อยกับรถเนี่ยไม่เคยเห็นนะแคมูล
แม่เคยเห็นเหมือนในการ์ตูนที่มันเป็นข้างๆเทพนิยายอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ในการ์ตูนอืม
ให้เบบีนั่งข้างหน้า
เฮ้ยต้องเป็นคนขับนะข้างหน้าเป็นคนขับเด็กจิ๋ว
ข้างหน้าเป็นคนขับลูกไม่ใช่เบบีนะในรูปเนี่ยก็ให้เบบีน้อยนั่ง
เออเออใช่
แล้วพ่อแม่นั่ง
อ๋อพวกพวงมาลัยมันอยู่ข้างหลังแคมูลถูกแล้ว
อ๋อ พวงอันนี้คือพวงมาลัยที่ขับไม่ใช่ขี่จักรยานนะเขาไว้ขับนี่
อืม อืมอืม
อ๋อพ่อแม่ขับ
ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
วอนัทเขามีแต่แม่กับลูก
วิ ว
อ๋อ หุยป้า
วิ บินเล่นกันดีกว่าว้ายสนุกจังเล
ดูในแคตตาล็อกอะค่ะ มันมีเรือด้วยนะเรือเล็กเรือใหญ่บ้านต้นไม้ปลา
ย ว้า ว ว้าว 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 ว้าว
วาฬแบบพ่นน้ำแล้วก็มีเต็นท์ อยากได้อะ หมดเลย ดูดิมันเยอะ
ที่เราไปที่ญี่ปุ่นมันก็ไม่มีครบนะหรือ
นี่
โม่ไม่
มัน
ไอ้บ้านปลาวาฬพุ่งอ่ะก็คือมัน
ครบ ปลาวาฬพุ่งเนี่ย
<coughs> ใช่มันจะอยู่แบบเป็นฉากในทะเล แล้วก็แบบให้ซิวาเนียนเดินเข้าไปเดือด
รอ โอ้ยน่ารักมากเลย เรียกเป็นหูน่ารักเยอะมากอ่ะ โอ้โหขี่ผาดโผนด้วยผาดโผนนี่ระวังเบบีน้อยตกมี seat belt หรือเปล่าคะ
เย่แล้วสงสัย
อะไรคะ
เดี๋ยวขอไปตรวจสอบก่อนนะ
สอบอะไรคะ
อุ้ยใบพัดหักเดี๋ยวขอซ่อมก่อนนะ
ว้าย ใบพัดหักเหมือนโดนป๊าป๊าเลย
อ๋อไปชนต้นสนมาใช่ไหมจ๊ะ
ไปชนต้นสนมาหรือเปล่า
อืม
สงสัยเครื่องบินตกหลุมอากาศ
ฮะตกหลุมอากาศด้วยเหรอ อ่านี่แม่เตรียมของปิกนิกแล้วมาพักปิกนิกกันก่อนได้นะคะ
โอเคขอไปเอาชิ้นส่วนหน่อย
ชิ้นส่วนอะไรคะ อ๋อซ่อม
ต้องไปพัดเหรอ
มาเอาชิ้นส่วนในกระเป๋าปิกนิก
ไม่ใช่กระเป๋าปิงนี่นั่น
นี่กระเป๋าอุปกรณ์เหรออ่ะได้ แล้วแต่หนูเลยค่ะ
โอเค
นี่ยังไม่อธิบายนี่ว่ารถเป็นยังไงบ้างคะเนี่ยโชว์รถให้ดูหน่อยค่ะ
รถก็จะเป็นล้อก็ลายดอกไม้นะคะแล้วก็ใบพัดข้างหลังสีส้มแล้วก็มีแกลส3อันนะคะ
มีแก๊ส
แก๊ส
แก๊ส 3 อันแล้วก็มีที่ขับ2อันนะคะให้น้องกระต่ายกับแม่วอลนัทช่วยกันขับแล้วก็เบบีน้อยกำลังเล่นกับนกอยู่นะคะแล้วก็ใบพัดข้างหน้าเป็นสีเหลือง
แก๊สลูก เวลาจะบินขึ้นบินใช่ไหมใช้แก๊สขึ้นบินอย่างเงี้ยใช่พอมันร้อนมันก็จะลอยขึ้นอากาศร้อนใช่ไหมลอยขึ้นแต่ถ้าจะลงเนี่ยน่าจะต้องปิดแก๊สแล้วมันจะลงมา แล้วขับเป็นล้ออย่างนี้ได้ด้วย
อืม
แม่ว่าสิ่งประดิษฐ์เนี้ย
ยายรอฉันด้วยรอฉันด้วย
ยานพาณิชย์ต้องมีจริงแน่ๆเลย
อืม
ว้าวโอ้ขอโทษนะจ๊ะ เจ็บมาก เลย
Sky Ride Adventure
น้องกระต่ายจ๋าลงมากินปิกนิกกันเอาน้องเบบีน้อยมาด้วยนะ ค่ะค่ะ
จอดรถไว้ที่ดีตรงนี้เป็นฉากโอเค นี่อันนี้เก็บใต้นี้ได้นะป๊าป๊า นี่ลูกเขาเก็บใต้นี้
อืม
ให้เรียบร้อย
เย้ แม่ค่ะน้องตัวหนักมากเลยค่ะหนูก็ตัวพอๆกับน้องนะคะ
น้องกินกล้วยแล้วกันน้องเป็นเด็กกินนอนกินกล้วยแบบ <laughs> น้องกินกล้วย
เฮ้ยต้องบดก่อน
ฮะ
ต้องบดก่อนค่ะเบบี
<laughs>
แม่อยากกลับบ้านอยากกลับบ้าน
น้องอยากกลับบ้านแล้ว
แย่แล้วน้องอยากกลับบ้านโอเคเรารีบเก็บใส่
รีบกลับบ้านกลับบ้าน
ของอุปกรณ์ก่อนดีกว่านะ
เก็บ
เอาแล้วอุปกรณ์ใบพัดไหมอะคะ
ฮะจริงๆแล้วเป็นอุปกรณ์ปิกนิก
เอาไปใช้แล้วไงครับเอาไปใช้แล้วก็เลยใส่ได้
อ๋อใช้แล้วเลยที่ว่าง
อ้าวแล้วตอนมาล่ะ
อาจจะ
เก็บได้จริงเหรอ
ได้จริงนี่ไง
แล้วมันล็อกได้ไหม
ได้กรึบละแล้วเราก็ใส่ตรงนี้
เหรอเออเจ๋งเจ๋งเจ๋ง
เอาเร็ว ขึ้นรถเลยกลับหมู่บ้านกลับหมู่บ้าน ขึ้นรถกลับหมู่บ้าน
กลับมาบ้านกลับมาบ้านแล้ว อย่า
อ้าว
เดี๋ยวแม่ไปตรวจใบพัดก่อนนะ
ตรวจก่อน
โอเค
เป็นไงคะพร้อมบินไหมคะ
น่าจะพร้อมนะคะ
Take off ค่ะทุกคน
โอ้โห take off ได้เร็วมากเลยนะ
โอ้ยทำไมอะคะ
โอ้ ทำไมเนี่ย
เครื่องตก
สงสัย แก๊สหมดอาจารย์
อ้าวแล้วจะไปยังไงล่ะคราวนี้แก๊สหมด
โอเค ยังมีที่เติมแก๊สอยู่
มีแก๊สสำรองมาด้วย
มันจะกล้าเปล่า
อยู่ในกระเป๋าปิกนิก มันเปรียบเสมือนกระเป๋าโดเรมอนหรือเปล่ามีทุกอย่างอยู่ในนั้น
พี่พนัทขากลับบ้านกันหนูหิวข้าวแล้วเดี๋ยวไปกินข้าวก่อนนะคะได้เลยจ้า ฟิว ยับ โอเคหนูขอไปกินข้าวก่อนนะคะตอนนี้หิวมากเลยหิวจนปวดท้องแล้วค่ะเนี่ย บ๊ายบายขอบคุณนะคะพี่วนัท จึ๊บจึ๊บจึ๊บ